30 พย.นี้ชี้ชะตาบัตรสีชมพูประกันรายได้ยางพารา สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ลุ้น 30 พย.นี้บัตรสีชมพูจะได้เข้าร่วมวงประกันรายได้ยางพาราหรือไม่นะคะ บิ๊กกยท.นัดด่วน 30 พย.บัตรสีชมพูจะได้เข้าร่วมประกันรายได้ยางพาราหรือไม่ เชิญสำนักงบให้ความเห็น ชี้ไม่มีทางออกต้องโยนคณะรัฐมนตรีตัดสินบัตรสีเขียว ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ปมปัญหาก็คือบัตรสีชมพูคือข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ปลูกยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์กว่า 400,000 ราย รวมทั้งคนกรีดยางในพื้นที่ดังกล่าว 20,000 คนสืบเนื่องมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรี 3 พย. 63 เห็นชอบอนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอ โดยให้ความคิดเห็นจากสำนักงบประมาณประกอบในการจ่าย โดยสำนักงบประมาณก็ให้ความเห็นว่าการใช้จ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย หรือพื้นที่ที่หน่วยงานรัฐอนุญาต หรือยินยอมให้ใช้ทำประโยชน์ทางการเกษตรเท่านั้น จึงทำให้การยางแห่งประเทศไทยจึงได้เลื่อนการจ่ายออกไปก่อน เนื่องจากโครงการประกันรายได้ระยะที่ 1 มีบัตรสีชมพูที่ได้รับส่วนต่างประกันรายได้ร่วมด้วยนะคะ นายณกรณ์ ตรรกวิรพัทธ์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นะคะ เพิ่นก็เปิดเผยว่าความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ซึ่งมีดร.ทองเปลวกองจันทร์ปลัดเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในวันที่ 30 พย.นี้ แล้วจะเชิญทางสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังเข้ามาหารือ ในการประชุมด้วย ในเรื่องความคิดเห็นการใช้จ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย หรือพื้นที่ที่หน่วยงานรัฐอนุญาต หรือยินยอมให้ใช้ทำประโยชน์ทางการเกษตรเท่านั้น เนื่องจากโครงการระยะแรกมีบัตรสีชมพูด้วยนะคะ แต่หากสำนักงบประมาณยืนยัน มติความคิดเห็น ผมจะส่งเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีชี้ขาดในวันถัดไปทันที แล้วแต่การตัดสินใจจะอย่างไร กยท.พร้อมที่จะปฏิบัติ เพราะตอนนี้การดำเนินงานประสานไปทางธกส.พร้อมหมดแล้ว โดยกยท.ส่งรายชื่อส่วนที่เป็น ของเกษตรกรที่ผ่านการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ระยะที่ 1 และมีคุณสมบัติครบถ้วน ขึ้นทะเบียนก่อน 12 สิงหาคม 62 เมื่อโครงการระยะที่ 2 เริ่มอนุมัติจ่ายเงินประกันรายได้จะสามารถจ่ายเงินเข้าบัญชีได้ทันทีนะคะ ยกเว้นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน เพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคม 62 แต่ไม่เกิน 15 พฤษภาคม 63 กยท.จะเข้าตรวจสอบข้อมูลพื้นที่ปลูกยางเพิ่มเติมโดยเร็วที่สุด เพื่อส่งข้อมูลการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ตามโครงการให้กับธนาคารธกส.นะคะ เพื่อจ่ายเงินเข้าบัญชีให้เกษตรกรโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการต้องเปิดบัญชีออมทรัพย์กับธกส.โดยเป็นบัญชีที่ชื่อของตนเองเท่านั้นนะคะ ห้ามไปเปิดบัญชีร่วมหรือเปิดเพื่อบุคคลอื่นๆทั้งนี้เพื่อป้องกันการโอนเงินผิดบัญชีนะคะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ แม่ไก่จะได้นำความคืบหน้า มาแจ้งอีกครั้งนะคะ ถ้ามีนะ แม่ไก่ก็จะแจ้งข่าวทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ